สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเครื่องดื่มร้อนเนี่ยนะครับ ซึ่งหลายๆคนชอบมากเลยเพราะช่วงฤดูหนาวนะฮะ เราก็จะจิบเครื่องดื่มร้อนกันหรือหลายๆคนเนี่ยนะครับ ชอบสั่งกาแฟแน่นอนที่สุดก็คือเป็นกาแฟร้อนในเฉพาะตอนเช้าเพราะตอนเช้าอากาศเย็นนะครับ เครื่องดื่มร้อนดีนะครับทำให้ร่างกายมีความอบอุ่น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ มีข้อมูลวิจัยออกมานะครับ แต่เกิดขึ้นในหนูนะฮะว่าการดื่มเครื่องดื่มร้อนที่อุณหภูมิเกิน หกสิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป จะมีความเสี่ยงในการให้เกิดมะเร็งหลอดอาหารได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครดื่มเครื่องดื่มร้อนแนะนำอย่าดื่มร้อนจัดและดื่มเร็วจนเกินไปนะครับ เพราะหลอดอาหารของเราค่อนข้างละเอียดอ่อนเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าที่ร้อนนะครับ เครื่องดื่มร้อนทุกประเภทไม่ว่าเป็นกาแฟนะครับ ช็อกโกแลตอะไรต่างๆนะครับ ไม่แนะนำให้ดื่มที่ร้อนจนเกินไปนะฮะ ขอให้อุ่นมานิดนึงนะครับ จะช่วยได้และก็เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการระคายเคืองของหลอดอาหารได้นะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่คนติดตามนะครับ ช่องเภสัชพี่โหน่งนะครับ และช่วยกันติดตามช่อง YouTube Instagram แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ ช่อง Fit Coach Thailand นะครับ และถ้าเกิดใครสนใจลดน้ำหนักนะครับ ทักมาได้เลยนะครับแอดแล้วก็ฟิตแล้วก็เลขเก้าและทักมาหาโค้ชเภสัชพี่โหน่งนะครับ ขอบพระคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ